ถึงเหล่านักรบผู้กล้าผู้พิทักษ์ปกป้องชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ทุกท่าน ถึงเวลาแล้วที่พวกท่านทั้งหลาย จะได้ตื่นขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ของพวกท่าน ขอเตือนสติทุกท่านว่า เรื่องส่วนตัว เรื่องเล็กๆ เรื่องน้อยๆ ก็ขอให้วางไว้ก่อน เน้นเป้าหมายใหญ่เป็นหลัก เน้นความสามัคคีปรองดองในหมู่คณะนักรบเป็นหลัก ไม่ขัดแย้งกัน ไม่ทะเลาะกันเอง รับรองเลยว่าชัยชนะรอเราอยู่ข้างหน้าอย่างแน่นอน ดังเช่นนักรบบางระจัน นักรบโบราณชาติไทยเรา พละห้า อินทรีย์ห้าของท่านต้องแน่น อาสวักขยญาณของท่านก็ต้องแกร่ง หนักแน่น มั่นคง ดังหินผาศิลาแลงมิหวั่นไหว ไม่ว่าจะพบเจออะไรก็แล้วแต่ มากระทบอายตนะทั้งหกของท่าน ปาก หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ท่านต้องไม่หวั่นไหว ถ้าพวกเราเหล่านักรบชาวพุทธทุกท่าน ยึดหลักยุทธศาสตร์นี้ อาตมาภาพรับรองเลยว่าชัยชนะอันขาวสะอาด รอเราอยู่ข้างหน้าอย่างแน่นอน ชัยยะชัยโย ชัยโยชัยยะ นะโมพุทธายะ ขอชัยชนะจงมีแด่เหล่านักรบ เพื่อผดุงความถูกต้อง ผดุงความยุติธรรมทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร